สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆที่มีข้อคิดมาฝากกันนะครับ เป็นเรื่องราวของชีวิตคนเราเนี่ยมีคนอยู่สามกลุ่ม ที่เราไม่ควรลืมจากชีวิตของเราเลย กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่ช่วยเหลือเราจากการที่เรามีความทุกข์หรือว่าเราประสบกับการตกทุกข์ได้ยาก คนกลุ่มนี้จัดเป็นกัลยาณมิตรที่จะหยิบยื่นไมตรีเข้ามาช่วยเหลือเรา คนโดยปกติแล้วเมื่อเห็นคนตกทุกข์ได้ยาก ก็จะมีส่วนใหญ่ที่ไม่สนใจแล้วก็แกล้งทำเป็นมองไม่เห็น เพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะต้องสูญเสียอะไร หรือว่าจะเกิดผลกระทบอะไรไปด้วย แต่จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เรียกว่ากัลยาณมิตรที่พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเราเวลาที่เราเดือดร้อน หรือเราตกทุกข์ได้ยาก ซึ่งคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกที่เราไม่ควรลืมในชีวิต ข้อสำคัญก็คือว่าเราอย่าไปตัดสินคนกลุ่มนี้ในเชิงปริมาณเพียงอย่างเดียว เราต้องใช้ในลักษณะของเชิงคุณภาพด้วย อย่างยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราเดือดร้อนเรื่องการเงิน เรามีกัลยาณมิตรที่หยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้เรา คนแรกให้เรา หนึ่งพัน บาท คนที่สองให้เรา สองพัน บาท เราเกิดความรู้สึกว่าคนที่ให้เรา สองพัน บาท เป็นเงินช่วยเหลือนั้น เป็นผู้ที่มีบุญคุณมากกว่า อันนี้เป็นการตัดสินในเชิงปริมาณ แต่ถ้าเราใช้ในเชิงของทางด้านคุณภาพเข้ามาแล้ว คนที่หยิบยื่นความช่วยเหลือให้เรา หนึ่งพัน อาจจะเป็น หนึ่งพัน สุดท้าย หรือเป็น หนึ่งพัน ที่มีค่าสำหรับเขา แล้วเขายอมเสียสละเพื่อมาช่วยเรา ในขณะที่คนที่สองที่หยิบยื่น สองพัน เข้ามาอาจจะเป็นเพียงแค่เศษเงินเสี้ยวเดียวของที่เขามีก็เป็นไปได้ แต่ใดๆก็แล้วแต่การที่มีกัลยาณมิตรมาหยิบยื่นความช่วยเหลือ หรือมาอยู่กับเราในยามที่เราตกทุกข์ได้ยาก เป็นคนกลุ่มแรกที่เราไม่ควรลืมครับ สำหรับกลุ่มที่สองก็คือคนที่ทิ้งหรือหนีเราเวลาที่เราได้รับความทุกข์หรือตกทุกข์ได้ยาก คนประเภทนี้เป็นประเภทที่เป็นลักษณะของเพื่อนกินที่เวลาสนุกสนานเฮฮา ก็จะมาสนใจมามีบทบาทมาใกล้ชิดกับเรา แต่เวลาเรามีความทุกข์มีเรื่องของการตกทุกข์ได้ยาก ก็จะทิ้งเราเอาไว้อยู่กับปัญหาหนีออกไป ไม่ได้หยิบยื่นความช่วยเหลือ หรือไม่แม้จะสอบถามอะไรต่างๆเข้ามา แล้วก็เมื่อรู้ว่าเราฟื้นหรือเราพ้นจากสภาพของความทุกข์หรือการตกทุกข์ได้ยากนั้นแล้ว ก็จะมาเสนอตัวหรือเข้ามาใกล้ชิด สนิทสนมกับเราเหมือนเดิม คนกลุ่มที่สองนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราไม่ควรลืมในชีวิต สำหรับคนกลุ่มที่สามนะครับที่เราไม่ควรลืมในชีวิตก็คือคนที่ทำให้เราเกิดความทุกข์หรือว่าทำให้เราตกทุกข์ได้ยาก ดังที่คำโบราณว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล ฉันใดฉะนั้นคนกลุ่มนี้เราพึงจะหลีกเลี่ยง จากเรื่องของการคบหาการเข้าใกล้ต่างๆ เพราะจะนำเราไปสู่ทางแห่งทุกข์ทางแห่งอบาย คนพวกนี้เป็นอีกกลุ่มที่เราไม่ควรที่จะลืมจากชีวิตของเรา สรุปในสามกลุ่ม หนึ่ง คือคนที่ช่วยเหลือเราในยามที่เราตกทุกข์ได้ยาก เราต้องไม่ลืม สอง เวลาที่เราตกทุกข์ได้ยาก ใครที่หนีหรือใครที่ทิ้งเราไป ขาดจากความสนิทสนมกันก็เป็นกลุ่มที่เราไม่ควรจะลืมเช่นเดียวกัน และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มของพวกที่พาเราไปตกทุกข์ได้ยาก หรือนำเราไปสู่ทางแห่งความพินาศทางแห่งอบายต่างๆ คนพวกนี้เราต้องไม่ลืม และเมื่อเราจำคนทั้งสามกลุ่มนี้ได้ มันจะทำให้เราวางแผนชีวิตในการที่เราจะคบค้าสมาคมกับคนรอบตัวเราได้อย่างมีสติรอบคอบ มีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้น ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ให้ข้อคิดเอามาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ